สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมา เล่าเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพน้ำท่วมนะครับ แถวบ้านผมนะครับ นี่ก็เป็นผลมาจากน้ำล้นจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกนะที่ว่า ฝนตกหลายวันครับฝนตกต่อเนื่องกันหลายวันทำให้น้ำปริมาณล้นอ่างครับ จนทำให้ ล้นมาอยู่ในฝายน้ำล้นครับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารต่อไปด้วยนะครับ ผมก็จะนำภาพ หรือว่าคลิปที่ผมถ่ายมาได้เป็นบางส่วนให้ทุกคนได้ชมนะครับ แล้วก็ นี่ก็เป็นน้ำที่ว่า ครับ นี่เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามไปน้ำล้นทั่วไปอีก ฝั่งนะครับ แต่ตรงนี้ก็ข้ามไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าน้ำมัน ท่วมหมดแล้วครับ นี่ครับน้ำไหลแรงมากเลยครับชาวบ้านบางส่วนก็ขนของขึ้นบ้านแล้วนะเพราะว่าต้องเฝ้าระวังครับตอนนี้บางคนก็นอนไม่หลับเลยนะ